มา กนซ่ากั๋นเลยครับ จิ้นกับตับ ปะโถ โถ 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 ซอยจิ้นอย่างเงี้ยสุกี้แล้ววะ <laughs> สวัสดีครับทุกคนครับ ปะกั๋นแล้วครับ ครัวเมืองรถม้าครับ ผ่อนี้ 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 วันนี้หัวแม่มือแดงแน่นอนครับทุกคน มา วันนี้เฮาอิส้าจิ้นครับ นี่ จิ้นนี่มันตึงเน็ต หาตึงมัก <laughs> วันนี้จิ้นควายครับ ดูครับ นี่ ดูมีเพี้ย มีดีเลือดครับ นี่ตับ ครัวในปุ๊สุนบุญครับ มา เดี๋ยวมาส้าจิ้นกั๋นทุกคน ไปดูกั๋นเลย ไป นี่ครับทุกคน ซอยจิ้นเลย แดงปะลึง เดี๋ยว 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 ป้อครัว แถม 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 แน่ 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 ผีเขียงกั๋นหน่อย เตี้ยงผีเขียงก่อน <laughs> โทษ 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 มือจะได้นิ่มๆ ไป ซอยต่อ ซอยจิ้นบางๆ หนา เดี๋ยวเฮาแบ่งไว้ซอยจุสักหน่อยเนาะ จิ้นงามปะโถ อันนี้จิ้นควายครับนี่ แดงปะลึง ซอยครัวในเข้าไปเลย ครัวในซอยบางๆ นะอ้าย <laughs> มือสั่นละ ใค่ได้สักโบกเนาะ รอกำครับ ละอ่อนไปซื้อน้ำเปล่าอยู่ยังมาเนี่ย <laughs> ป้อครัวมือสั่น นี่ครับ ตับซอยไปเรียบร้อยนะครับ ป๊าดโถ โถ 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 ยังคือ ยังคืออะ ยังคืออะ นี่ก็ซอยไปละ นี่ เหลือนี่ครับ ผ้าขี้ริ้ว ดอกคะน้า ป๊าดโถ อ๋อ จิ้นแดงๆ เลยครับ โอ้โห ยังเหมาะ ยังเหมาะ นี่ครับ ซอยหอมแดงนะครับ ส้าจิ้นมันต้องมีหอมแดงครับ มันถึงจะลำ <laughs> อันนั้นหมาเนี่ย รอกำ ซอยจะไคร้ครับ ส้าจิ้นมันต้องมีจะไคร้ตวยกับหอมแดงมันถึงจะเหมาะเนาะ ถ้าหื้อเหมาะมันก็มีลูกโดดครับนะ เด็ดแหละ โอ้ ลูกโดดมีแล้วครับ เนี่ย ซอยจะไคร้ไปเลย นี่ ลูกโดด ป๊าดโถ โถ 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 เด็ดห้องป้อ ทุกคน น้ำเดือดแล้วครับ ใส่สองหน่วยนี้ไปเลย เพี้ย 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 นี่ ลวกเพี้ยนะครับ อยู่ในไส้เป๋นเพี้ย ออกมาเป๋นขี้
A แล้วก็ B B แล้วก็ C C แล้วก็ C แล้ว
ต่อไปก็ขัวในครับ ลงเลย เอาหมวกสะดุ้งครับ ต้องฮ้อนมือถ่ายไกล <laughs> ขัวในของเฮาครับ ตักเลยน้อง นี่ ได้ละ ขัวในงามๆ เลยครับ ซอยผักครับ ต้นหอม หอมป้อม หอมป้อมเป้อ ผักไผ่ อยู่ในนี่หมด นี่นะครับ หอมป้อมเป้อนี่ผมจะบอกหื้อนะครับ ผู้จายอย่างเฮาไปกิ๋นนักนะครับ กิ๋นแล้วเสื่อมสมรรถภาพครับ บ่แข็งครับ <laughs> จะไปกิ๋นนักครับ นี่ครับ ซอยผักเข้าไป ว้าว ว้าว นะ ก่อนก๋นละซ่า เฮาก็ต้องเผาหัวก่อน มาครับ
เลย จุเลย จุเลย จุ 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 กิน
นี่ครับ เลือดก้อนครับ ลาบเลยครับ ใส่เข้าไปโบกนึ่ง ลงเถิงไหนฮู้เถิงหั้นเลยครับ ฮ้อนต๊องวาวๆ นี่ ลาบเลือดครับผม อันนี้อะไรหอมที่สุด เดี๋ยวเสียบไม้จี่ครับ นี่ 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 นี่ครับ นักเรียนอะไรหอมที่สุดนี่นะ ครูดอยเนาะ สอนละอ่อนครับ น้อยนั่นก็ว่าดอกกุหลาบ เอา 5 คะแนน ดอกมะลิ 6 คะแนน บ่าน้อยนั่นป้อไปขี้เหล้า ใส่เพี้ยย่างครับ ป๊าดโธ่ ครูก็ขี้เหล้า จ๋ำเป๋นนะ 10 คะแนนเต็มนี่หว่า นี่ครับ ตี้มาของใส่เพี้ยย่างนะครับทุกคน เอานี่ครับ ทำก๋านก๋นแล้ว น้ำพริกลาบเลือด แล้วก็เพี้ยครับผม เพี้ยนี่ลวกมาเรียบร้อยนะครับ
ล้างมือครับ
คนๆ เลยครับ คนๆ เลย ผ่อเต๊อะ ผ่อเต๊อะ ก๋นครับ ก๋น มา กนซ่ากั๋นเลยครับ จิ้นกับตับ ปะโถ โถ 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 ซอยจิ้นอย่างเงี้ยสุกี้แล้ววะ <laughs> คนเข้าไปครับ ตามด้วย
ครัวใน
ตามด้วยครัวในครับ
เครื่องใน
ใส่เข้าไป ส้าจิ้นของเขาครับ ปะโถ โถ โถ อันนี้ครับ ดีครับ
A B C C แล้วก็
E ดีแล้วก็ข่า มา ต่อ นี่ครับ ร้านเปิ้นเขียงจิ้นไว้หื้อดีมาถุงนึ่งครับ ใส่เข้าไป เอาครับ ใส่ไปเลย จะไคร้ หอมขาว ลูกโดดครับ อ่ะ ผักไปเลยเบก มา เดี๋ยวเหลือไว้โรยหน้าหน่อยเนาะ เออ
ผักชีโรยหน้า
เออ ผักชีโรยหน้าครับ
เนี่ยกะเนาะนะ
อย่าทำงานโดยผักชีโรยหน้านะครับ
นี่สั่นเลย สองชุดเลยนะ นี่สั่นมันเหนียว
คนครับ
หัวยังไม่เหนียวเลย ไม่ เฮ้ย เราสั่นอยู่ หัวยังมันมีผมเนี่ย
คนเข้าไป มาครับ โรยผักชีครับ <laughs> โรยจะได้ครับ <laughs> มาครับทุกคน ทอด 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 ส้าจิ้นครับผม มาครับ ลุงศักดิ์ ลุงศักดิ์ ก็ไอ้ศักดิ์เหรอ ฮ้องลุงได้เหรอ
โอ้โห หมายเลข
<laughs> อื้อหือ พอกำ โทษ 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 เออ ไปได้ ไปได้ เฮ้ย
ยกสองอันเลย
โอ้ ลุงเอครับ ปั้นองคลุงนะ
ไปนอน ไปนอน ข้าวเหนียว
เข้าใหม่ เข้าใหม่
ทำได้เหรอ
เออ ผ่อกำเข้าครับ เต้าหัวละอ่อนนี่ เอาคาแจ่มกำ มันต้องคาแจ่มเนาะ
มาของรถน่ะ ไปกะ เอาวะ
เอาละ
เอามัน
เก็บ 400 ครับ
300 บน 100
ครับ เดี๋ยวนะ ขิงนะ
ขิง
เออ เผ็ดร้อน เผ็ดร้อน
ลำแต๊นะปี้น้อง
นี่ครับ ถ้าหมู่มักเผ็ดก็น้ำพริกลาบอยู่นี่ครับ ฆ่าเจื้อกั๋นเนาะ ฆ่าพยาธิครับ
เดี๋ยวนะ ปลาหมด
หมดแล้ว หมดแล้ว
ลำแต๊นะ
ลำแต๊นะ
มาครับ ก่อนกิ๋นดิบ เฮาก็ต้องกิ๋นน้ำเปล่าก่อน
โอ้ พอครับ ขนมเส้นของเปิ้นบอก โอ้ย โอ้ย
ลำแต๊นะเปื้อนๆ มาครับ หัวแม่มือแดงแล้วนี่ หันก่อ หัวแม่มือแดงแล้ว วันนี้ครับ ส้าจิ้นครับผม มาเด้อ นี่ทุกคน อะไรหอมที่สุดเนี่ย อันเนี้ย อันเนี้ย ผมบอกเลยเนี่ย ใส่เพี้ยย่างครับ วัดโทษ โทษ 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 มา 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 ก่อนใส่เพี้ยย่างก็ต้อง
น้ำเปล่า กึ๊บ โอ้โห เอาเลย ย่างนี่ดิ ย่างนี่นี่ พวกนี้ก็เห็ดปัก
เอ้ย บอกว่า เออ บ่เอา บ่เอา อย่ามาเอาเจ้ะ มาแล้วครับ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนฮะ ลำแต๊นะ วันนี้ก็ขอฝากครัวเมืองรถม้าไว้นะครับ ก็ขอทุกคนรับชมอย่างสนุก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ
นี่ครับ แหมมุ้ยเมน เออนะ ลิ้นวันกั๋นแล้ว <laughs> ใส่มาหลายวง โด มาแล้ว <laughs> นี่ครับทุกคน ส้าจิ้นครับ วันนี้ครับ จะใดก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ซับสไครบ์ครับ กับเพจครัวเมืองรถม้าครับผม แล้วปะกั๋นใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ เอ้า เติม นี่ครับทุกคน ส้าใส่ตอง เดี๋ยวไปหมกครับ หมกนี่บ่ต้องบอกนะ กับหยัง กับแกล้มกำปี <laughs> ข้าวอิ่มแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวเฮาไปหมกกั๋นครับ นี่ ทำก๋านห่อ เดี๋ยวถ่ายต๋อนห่อแล้วเลยนะครับ นี่ครับ ลงเตาเลย ทำก๋านหมกครับผม หมกส้าครับ เดี๋ยวมาดูกั๋นต๋อนแล้ว นี่ครับทุกคน มาแล้วครับ ก้นไหม้ สุกบ่สุกอ่ะ เจมส์ สุกบ่สุก
สุกได้ สุก
โอ้โถ โถ โถ ควันออกบุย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 
ยกไปลงบน อ่ะ ก้อยไหลไว้
ยกตึงหมดเลย ยกตึงหมดเลย ใส่นี่เลย เออ เอา นี่ครับทุกคน เอ้ย หมกส้า หมกส้า เออ คือหมกส้าครับผม นี่ครับ ส้าหมกครับ ทอด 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 น้องฟิววิศวะของเฮาครับ กำข้าวนี่ยังฮ้อนแหละ <laughs> เดี๋ยวว่าช้าๆ กั๋น ช้าๆ กั๋น โอ้ <laughs> ฮ้อน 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 เออ นี่ครับ ควันออกบุยบุยบุย ฟั่งโอดเข้าปากเลยครับ <laughs> ฮ้อนเป้
ตกโต
ตกโตออกกระป๋อ <laughs> มาครับทุกคน หมกส้าครับ